ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาดูเกมเศรษฐีกัน อัปเดตแผนที่ใหม่ อ้าว เราไปดูกันมีอะไรใหม่บ้าง อย่างแรกเลย เวล จาก เจ็ดสิบห้า เพิ่มไป แปดสิบ นะฮะ แล้วก็อันนี้จะถือว่า อันนี้ก็มีอะไรอีกเนี่ย มีภารกิจสองให้ทำอีกนะฮะ นี่ครับเล่นหนึ่งตารับไปเลย หนึ่งพัน เพชรนะฮะ ของเจมส์เขาแจกหนักจริงๆ มีอีก มี มีอะไรอีก มีตัว มีตัวใหม่อีก เวอร์ดันดีนะฮะ โอ้โห จี เอ็ม เขาจริงแน่ เวอร์ดันดี ก็เราจะหาเวอร์ดันดีกันนะฮะ โอ้ ลองเปิดหาจากแพ็คดีกว่านะ เปิดจากแพ็คห้าดีกว่านะ ไม่มา ไม่มีเลย โอ้ เอ็ดมา ลองเปิดหาจากแพ็คพรีเมียมก่อนนะ เผื่อมันได้ โอ้ ไม่มีเลย เอาอันนี้ซิ โอ้ นี่สุด โอ้ เอ็ดติดดีมาก เหมือนจะไม่มีในแพ็คน่าจะไม่มี แล้วก็รวม อ๋อ รวมมี รวมมี อ๋อ เราต้นไม้ A บวกมารวมได้ อ๋อ อัพ A บวกทิ้งไว้ก่อน ลองอัพ A บวกทิ้งไว้ อาริสแล้วกัน อัลบั้มก็หายนะ อัลบั้มก็หาย อัพไป โอ้เยี่ยม ก็อัปเดตแพทใหม่ก็ดีเหมือนกันฮะ เดี๋ยวผมจะลองรวมให้ดูสักรอบหนึ่ง ร้านค้า เฮ้ย เอสมา เอสมาเลยว่ะ เฮ้ย เอสมา สักทีหนึ่ง โอเคพอละ ขาด A บวกสองอันเดียวนะ เปิดได้ A บวกสองมานี่ได้เบอร์ดันดีเลย โอเค ไปรวมหาดีกว่า มีตังค์อยู่รวมหา ขอ A บวกสอง ให้อัปเกรด ไหนดูรวมก่อนสิ ต้องเอาดอกไม้รวมดอกไม้นะถึงจะได้ เลื่อนไป โอเค เยี่ยม อย่างนี้มันจะง่ายกว่า เออ นี่ง่ายกว่า เนี่ยเก็บไว้ทำไมเนี่ยไม่ใช้ อ๋อ ขาดนิดเดียว โอ้ ไม่เต็มสักทีว่ะ โอ้โห ไม่เต็มขาดนิดนึง เออเอออันนี้ไม่เอา เอานี่ดีกว่า โอ้เน็ต ขอเอบวกสอง ทีเดียวได้เลย โอ้ไม่ได้ ไม่ได้ อีกทีนึงไหม มีอีกคู่นึง ขอเต็มเลย เย้ โอเค อีกคู่นึง เอบวกสอง โห เอบวกหนึ่ง ผมขอไปอ่านอีเวนต์อีกทีหนึ่ง อ่านก่อน อ๋อมีแพ็คแถม แพ็คแถม เอาเฮ้ยมาที่ดิ โอ้ย มันได้อย่างจริงนะท่านผู้ชม นี่แบงค์ล่างสุดเลยนะ น่าจะอยู่ล่างสุด แม็กแถม โอ้โห ดองการ์ดเยอะมาก บ้า นี่ไง เจอแล้ว A บวกสอง จะหนีไปไหนล่ะ A บวกสอง โอ้โห มาสองจริงด้วย ขอต้นไม้สิ ไม่ใช่ขอดอกไม้ ไม่ได้ทีละ มันหายากจริงอะ เหนื่อยตรงหาใบเดียวเนี่ยแหละ อืม อัปเกรด ออกคาร์ดเอนะ เรื่องรวมมาที่หลังก่อน ได้อีกสองที ขอเต็ม ขอเต็ม โอเค เยี่ยม ได้ตังค์เยอะมาก โอ้ ไม่เต็มสักทีอ่ะ โอ้ย เต็ม โอ้ ไม่เต็มสักทีอ่ะ รอบนี้เต็มแน่นอน เออ รวม เอ บวกสอง เอ บวกสอง โอ้โห มา เอ บวกหนึ่ง เราลองรวมดีไหมชมเผื่อจะได้ ไม่เต็มแล้วมันไม่เต็มสักทีนะ ไม่ใช่มันขาดอีกที โอ้ ไม่เต็มสักที หรือว่าเต็ม ลองรวมดูเผื่อได้ ขอเลย อ๋อ มันต้องรวมกับต้นไม้นี่หว่า หนึ่งมีเยอะแล้ว โอ้ มันค้างมากตอนนี้ เอ้า มาอะไรเนี่ย โอเค ขอขออภัยด้วยแป๊บนึง อ่า มา ก็ผมก็ขาดอีกนิดเดียวนะ ก็จะได้แล้ว ขาดไอ้บวกสองอันเดียวนี่แหละ ต้องได้ตัวใหม่อ่ะ มันต้องได้อ่ะ เร็ว รีบ โอ้ อัปเดตใหม่ดูเหมือนจะค้างหน้าดูเลยตอนนี้ โอเค โอเค มา เรามาอัปเกรดต่อ ไม่ได้แต่นี้มีมีอันเดียว ซันลี่ยัดไปเลย ขอเต็ม อ่ะ โอ้โห ไม่เต็มอ่ะ อีกนิดเดียวอ่ะ ผมจะรวมคู่นี้คู่หนึ่งแล้วกัน โอ้โห ช่างยากลำบากเกิน ไป โอ้ อีกนิดเดียว โอเค รวม จัดไป เวอร์ดันดี เวอร์ดันดี โอ้โห เชียร่า ก็ ต้องขอ กราบลาเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขอขอตัว ไปเล่นก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม